จากกรณีดราม่าบอสแดนเซอร์ของลำไยได้ออกมาเปิดใจในรายการโหนกระแส ยอมรับว่าตัวเองมีโลกสองใบ โกหกลำไยว่าโสด และทั้งคู่ก็ได้คบหาดูใจกัน กระทั่งแฟนของฝ่ายชายจับได้ ฝ่ายหญิงมีการเซ็นสัญญารับเงินจากทางค่ายสองล้าน ซึ่งเรื่องนี้แดงขึ้นมาหลังจากที่ลำไยประกาศเลิกกับปุ้ยแฟนหนุ่ม โดยทั้งคู่ได้ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องของมือที่สามแต่ก็ไม่วายโดนขุดจนกลายเป็นประเด็นใหญ่โต กระทั่งวันนี้บอสได้มาเปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ยังมีการโฟนอินหานายห้างประจักษ์ชัยถึงเรื่องสัญญาด้วย โดยนายห้างเผยว่า จากวันแรกจนถึงวันนี้เรามาไกลเกินฝัน เลยสามารถยิ้มได้ทุกสถานการณ์ งานล่าสุดลำไยก็ยังสู้ ในวงร้องไห้กันหลังเวทีเต็ม แต่ลำไยนี่เก็บ ทั้งกลืนเลือด ทั้งกลืนน้ำตาตัวเอง รู้ว่าตัวเองพลาด รู้ว่าตัวเองผิดแต่ก็ยังทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆ ถามว่ารู้เรื่องนี้ไหม ก็ไม่ได้รู้ลึก แต่ก็เห็น take care ดูแลกันมากกว่าคนอื่น แต่ก็ไม่ได้ก้าวล่วง และเคารพสิทธิ์ของน้อง เรื่องการทำสัญญาและการจ่ายสองล้านไม่รู้เรื่องเลย เพิ่งรู้เมื่อวานนี้ว่าทางบริษัทจ่ายให้บอสก่อน และบอสก็ทำงานใช้หนี้ เมื่อพี่หนุ่มถามว่าทำไมไม่ให้บอสทำสัญญากับเขา ทำไมถึงให้บริษัทไปทำสัญญากับโมแทน ทางนายห้างบอกว่าแอนนาภรรยาเป็นคนตัดสินใจ ซึ่งตัวสัญญาระบุว่า เรื่องยุติข้อพิพาทปัญหาของนางสาวโม และศิลปินค่ายไหทองคำ โดยทางไหทองคำได้ชดเชยเป็นจำนวนเงิน สองล้านบาทให้กับนางสาวโม โดยมีข้อตกลงต่อไปนี้ หนึ่ง ทางผู้รับสัญญายินยอมยุติข้อพิพาททุกอย่างระหว่างศิลปินในค่ายไหทองคำเรคคอร์ด สอง ทางผู้รับสัญญายินยอมยินดีลบภาพที่ไม่เหมาะสม ข้อความ โพสต์ คอมเมนต์ ซึ่งเป็นลักษณะข้อความที่หมิ่นประมาทและส่อเสียดกับทางศิลปินค่ายไหทองคำเรคคอร์ดอันจะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงและความนิยมในตัวศิลปิน สาม นับจากวันที่ลงนามสัญญาฉบับนี้ ทางผู้รับสัญญาตกลงให้กับทางผู้ให้สัญญาว่าจะไม่โพสต์ไม่กล่าวถึงศิลปินในค่ายไหทองคำ ไม่ว่าจะเป็นทางวาจาหรือทางโพสต์ต่างๆในเชิงที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ข้อตกลงของการละเมิดสัญญา หากผู้รับสัญญากระทำการอันหนึ่งอันใด ให้ศิลปินไหทองคำเรคคอร์ดเสียหายในด้านชื่อเสียงและความนิยมผู้รับสัญญายินดีให้ผู้ให้สัญญาดำเนินคดีตามกฎหมาย ทั้งทางแพ่งและทางอาญา และยินยอมให้ปรับเป็นจำนวนเงิน ยี่สิบ ล้านบาท ถามว่าเตรียมจะฟ้องไหมทางนายห้างบอกว่าแค่รวบรวมหลักฐานตนเองก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไร และวันที่จ่ายก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายอาจจะยังไม่หยุดตามข้อตกลง หรือตามที่เซ็นสัญญาไว้ สำหรับบทลงโทษของบอส ก็คงให้น้องได้พักเรื่องการแสดงคู่กับลำไยไปก่อน จะยาวหรือตลอดไปคงต้องดูกระแสสังคม เพราะการที่จะขึ้นไปเต้นโดยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันเหมือนดูถูกสายตาประชาชน ผมเป็นค่าย คนรักผมก็มี คนรอเหยียบผมก็มีผมจึงต้องปกป้องสิทธิ์ของผมเท่าที่ผมจะปกป้องได้ เรื่องเพลงที่ถูกปล่อยออกมาแบบพอดิบพอดีนั้น นายห้างก็บอกว่าพอดีตัดเสร็จพอดี ไหนๆก็โดนด่าฟรีแล้ว โดนเคลือบแคลงสงสัยในสิ่งที่เราทำ จะรอดก็รอด ไม่รอดก็บวกไปเลย พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส หยิบฉวยไว้ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยในสิ่งที่เสียไป จะไปอธิบายให้ทุกคนเข้าใจก็ยาก ก็ปล่อยไปตามระยะเวลาดีกว่า ผมไม่ได้เป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรมันมาไกลแล้ว ผมปล่อยวางหมดแล้ว ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นผมถือว่าเป็นสีสัน ผมคือดราม่า marketing ไปแล้ว ผมก้าวข้ามไปแล้วครับ เรื่องที่ว่าผมไม่รับแดนเซอร์ชายแท้นั้นพูดหยอกๆเล่นๆ เรื่องนี้อยากจะบอกว่าเรื่องของหัวใจมันบอกกันไม่ได้ น้องอาจจะพลั้งเผลอเผลอไป มันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ต้องขอโทษแทนลำไยในวันนี้ ต้องให้ลำไยได้ตั้งหลักนิดนึง กราบขออภัยที่ทำให้ทุกท่านผิดหวังในตัวน้อง ต้องขอโทษแทนลำไยด้วยครับ ต้องนับถือความเข้มแข็งของลำไยจริงๆนะคะ เพราะไม่ว่าจะเจอดราม่าหนักขนาดไหน เธอก็ยังคงรับผิดชอบงานได้อย่างดี ไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวัง และล่าสุดนายห้างประจักษ์ชัยได้ประกาศหน้า Facebook ว่าสรุปไหทองคำฟ้องแน่ ยี่สิบ ล้าน เอาเป็นว่าเรื่องของคดีจะเป็นอย่างไรต่อไป หากมีอะไรคืบหน้าแอดจะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ